สวัสดีครับเซียนบั้งไฟโบกนะครับ บ้านผมห้องบั้งไฟโบกครับบ้านอื่นเอื้อนจังไหน จาก ที่มาหยังอำพล ก็ย้อนแสง
ซอยยิ้มเยี่ยม
นครดงบังนะครับ บางนี้บางร่องมือครับ สิแตกก็สิซู ก็สิทีรี บางหนาสร้างครับหนาก็ยังอึงเผา วันนี้ส่งเข้าประกวด3บั้งนะครับ เป็นบั้งไฟขนาด2ขีดนะครับ ขนาด4หุ่น บั้ง2ขีด
สร้างกับมือสั่นเลย
ใส่สายยางมัด โอ้ย พี่แดงไม่เห็น สายลีดนะครับสายลีด สายลีดมาครับ นครดงบังนะครับ
บางร่องมือเรียวเรียบร้อยแล้ว
บางร่องมือเดี๋ยวเราจะไปจุดด้วยนะครับจะไปจุดแล้ว จุดร่องมือ มั่นใจป่ะครับสร้างมั่นใจป่ะครับ
อีหลีอย่างเดียว
แมนบอ เบิ่งนะครับเบิ่งกันยาวๆครับ อุปกรณ์เอาครับใส่ นี่ครับ กระดาษ A4 นะครับ Double A ผลิตมาจากต้นยูคาลิปตัสนะครับ โอ้บางร่องมือขึ้นมาเป็นไรสักอย่างล่ะ บางร่องมือนะครับบางร่องมือ
ใจบางละหมู
ช่างมอสนะครับช่างมอสตับแข็งนะ
โอ้ย ก็บอกข่อยอยากเข้าไหม
ทีมงานนครดงบังนะครับ
ออกได้บ่ล่ะ
อยู่นอกอยู่ที่ก่อนอยู่นอกมันชีเวียบกันไป
ข่อยงอบ่คือ
สิเป็นยังไงครับ เราก็ไม่หอดมองจุดแล้วครับ มองร่องมือ ไปในโปรดติดตามนะครับ
เฮ้ยถ้าเห็นแท้
เด้อ
เอาละครับ เอา โอ้
โอ้โห
โอ้สูงนะครับ
บ่ไหลเว้ย
เฮ้ยเรียบร้อย ชัดเจน
เห็นไหมครับ
เกี่ยวมัน